กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็อยู่ผมนะโปเกมอนนะใหม่ล่าสุดนะครับผมก็เวอร์ชันใหม่เลยนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องวอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะว่าจะเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะทักมาเลยที่เพจจะมีแอดมินบริการนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องวอท็อปอัพนะ มาดูนะโปเกมอนนะเวอร์ชันใหม่ล่าสุด store จีนนะครับผม cutscene สวยงามเนี่ยมาถึงก็ให้เปิดกาชาเลยครับผม ย้ำนะฮะอันนี้เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ภาพสวยมากนะฮะ ไม่มีโปเกมอนเวอร์ชันใหม่มานานแล้วนะครับผม มาสักทีนะครับผม อันนี้ก็แจกมาอีกตัวนะครับเป็นเต่านะครับผมงานนี้ กดออกไป ภาพ 3D เลยนะครับผมนี่ฉากแรกนะครับผม มาเจอกับไอตัวนี้เนาะไก่ไฟ ภาพจะเป็นแนว 3D นะครับค่อนข้างจะน่าเล่นมากๆนี่เราก็มีโปเกมอน นกที่แจกมาแล้วตัวนี้4ดาวนะผม เต่าแทงเรานะ เกมเพิ่งเปิดหมุนแล้วเหรอวะเนี่ย ดูดิ เซิร์ฟหมุนในเซิร์ฟ2นะครับผม ตาย5เลย เฮ้ยเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดยังไม่เต็มหมุนได้ไงวะ คนเล่นเยอะอะเนาะธรรมดาโปเกมอนใหม่ สปา โปเกมอนมาก่อนเลยครับ3ตัว ปิกาจูใส่ก่อนนะผมแล้วก็นี่ skill ไปเยี่ยงเนี่ยโอ้โหโคตรแรง ตีหมู่นะเนี่ย หายเกลี้ยงเลยครับผม นกก็ตีหมู่นะฮะ คูณ2ได้ไหม อันนี้เต่านะน่าจะเป็นแท้ง เต่ายิงปืนฉีดน้ำคูณ2ได้ครับผม ใครชอบโปเกมอนแฟนคลับโปเกมอนก็ไม่ควรพลาดนะฮะ มาแล้ว ใหม่ล่าสุดนี่สามารถใช้ตัวที่อยู่ด้านหลังได้มาโจมตีนะฮะ เดี๋ยวคนมันยังเล่นเซิร์ฟเวอร์มันยังดูอ่ะยังหมุนอยู่เลยคนมันเล่นเยอะนะครับ เซิร์ฟมันยังไม่เสถียร มันเปิดแค่2เซิร์ฟเองนะฮะ อ้าว lag หรือ bug เนี่ย อ้าวยังไงของมันวะ มัน lag หรือมัน bug ครับผมเนี่ย อ้าว ต้องออกเข้าใหม่เหรอ โอ้โหอะไรวะเนี้ย อ๋อ เอาไม่ใช่ มันให้เรากดอะไรวะเนี่ย ไม่เกี่ยวนะ ขอ น่าจะบั๊กครับผมเนี่ย เซิร์ฟหมุนโทษทีฮะ ออกเข้าใหม่ก่อน หมุนติ้วเลย ก็ถ้ามันแหลกมากก็ออกเข้าใหม่ก็ได้ครับ แล้วก็ไม่ก็รอเล่นเซิร์ฟ3ก็ได้ อันนี้มันก็ยังเขียวเนี่ยเซิร์ฟ3เนี่ยมันก็เขียวนะเนี่ย เนี่ยผมก็อยู่เซิร์ฟ3ไม่ได้อยู่เซิร์ฟ2นะ อ้าวเชื่อมต่อไม่ได้แล้ว เอ้าอะไรวะ <laughs> เฮ้ยบล็อกโปรแกรมหรือเปล่า โอ้ยังไม่ได้เล่นเลย มันบอกว่า ไม่สามารถสร้างบทบาทใหม่ได้หาก มีบทบาทอยู่แล้ว เวรกรรม ผมอยู่ไหนวะเนี่ย ผมจำได้ผมอยู่เซิร์ฟ2นะ แล้วเซิร์ฟ3เพิ่งเปิดตะกี้เองนะผมนี่ จะไปเซิร์ฟ3ไม่ได้มันบอกมันล็อกเรามีบทบาทอยู่เซิร์ฟนี้อยู่แล้วนะ น่าจะ lag ตรงที่ว่ามีเซิร์ฟใหม่มาพอดีครับผม กลับมาเซิร์ฟ2นะถ้าใครจะเล่นเซิร์ฟ3ก็เปิดแล้วตะกี้เองนะครับผมเนาะ อ่ะมาฉาก2ครับผมภาพโคตรสวยเลย มี auto ด้วยนะครับผม อ้าวเฮ้ย กดอะไรไม่ได้วะ นี่ฮะปล่อย auto เลยนะฮะ น่าจะลงตัวแรกแล้วเอาตัวที่2มาซ้อนได้ครับผม ไปเยี่ยงเนี่ย เราติดโอ้โหเราโดนติดพิษด้วยนะ โอเค ปืนนี่ปืนยิงไปเยี่ยงครับผมกระเด็นหมด โปเกมอนจัดอีกหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ใส่ skill ulti มาอีกไปเยี่ยงครับหาย โอ้โหเวอร์ชันนี้ภาพสวยมากนะเสียอย่างเดียวคือภาษาเป็นภาษาจีนนะครับผม ไม่รู้ว่า global ชาติไหนจะเข้าด้วยนะครับผม แต่ก็ไม่แน่หรอกแนวนี้ชอบเข้าไทยนะเรื่อย อันนี้แฟนคลับโปเกมอนน่าจะยิ้มเลยครับผม ได้มีอะไรเล่นแล้ว โอเคได้แล้วผม อันนี้ก็ เขาเรียกอะไรอะ เว็บที่3นะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นการอัพตัวละครนะฮะนี่ อัพขอบนะฮะอัพขอบ ขาดอยู่2ขอบต้องไปหามานะครับผม แล้วก็มีอัพดาวมีด้วยนะฮะเล่นไม่ยากหรอกครับเกมพวกนี้นะถึงจะเป็นภาษา อะไรก็แล้วแต่เราแปลได้หมดนะ ใช่ไหม ผมประจำผมใช้ Google Translate แปลเรื่อยนะ คูณ3ยังไม่เปิดครับต้อง จบด่าน15หรือเวล15นี่แหละ ดีนะมันแจกตัวตีหมู่มาตั้ง3ตัวเราใช้ได้หมดนะ ดูนะปืนไปเยี่ยงนะฮะ แล้วก็ไอตัวที่อยู่ด้านหลังโปเกมอนออกมาใช้ตีทีนึงไปเยี่ยงหาย เนี่ยแสงเงานี่ไม่ได้ปรับภาพเลยนะ มีหมอกมีแสงเงานะทำแบบสวยมาก ย้ำนะฮะโปเกมอนเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะฮะยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม นี่ออกไปเลย 3S ไปเยี่ยงไม่ตาย อันนี้เราอัพได้นิดเดียวยิงอยู่เลยนะ มันให้อัพขอบโอ้โห โปเกมอนล่างนี่มันตีหมู่นะนกพัดโลโอเนี่ยครับ นกพัดหมู่นะฮะ เรามี buff ให้เห็นด้วยนะครับผมว่ากอดแตกติดใบนะอันนี้เต่าเรายิงติดใบนะครับ เฮ้ยมีกบมาเฮ้ยนี่ไงตอนแรกเป็นไอ้มังกรตอนนี้มันเป็นกบมาช่วยแล้วครับผม สวยเลย ไอตัวนี้น่าเปิดได้ครับเดี๋ยวดูจุดเลี้ยจบด่านไหนครับผม น่าจะจบด่านหนึ่งน่าจะได้ของนะครับนี่นะให้บวกแล้ว อ้าวไม่ใช่เวลอัพขอบ <laughs> ให้บวกขอบอีกแล้วครับ อันแรกจำไว้เลยครับบวกขอบปลดอันที่2น่าจะเป็นเวลอันที่4น่าจะเป็น skill นะฮะ นี่ครับอัพขอบขึ้นเป็น B เขียวแล้ว งานดีล่าสุดเลย ไป ลุยต่อฮะ เอาให้จบด่านหนึ่ง เอาอีกแล้ว โอ้โหเซิร์ฟจีนคนมันเล่นเยอะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนโปเกมอน Pocket Incoming อะ มาไทยก็มันยังหมุนอยู่เลย ขนาดเซิร์ฟยังเขียวอยู่เนี่ยทั้ง1ทั้ง2ทั้ง3เลย ถ้าให้ดีก็ต่อ VPN เล่นก็ได้ครับ ไม่รู้ประเทศอะไรไต้หวันหรือจีนนะเนี่ย แต่อันนี้โหลดใน APK นะผม ไปเยี่ยง แตก ตอนนี้เราจะมีเต่ามีกบมาช่วยนะคอยดูนะ ไอ้เยี่ยงแล้วกบบินมา นี่ครับมาแล้ว แยกล่างไปเยี่ยงโห ตัวที่มาช่วยเราตีหมู่แบบ ฟาร์มดีมาก มันจบไวไง ไอตัวนี้ไม่รู้โปเกมอนร่างไหนนะโคตรเท่เลยดูดิ เอาละมากลับมาที่ฉากสวยๆนี่อีกทีนึง อันนี้ก็เป็นมังกรมาช่วยเราอีกเนี่ยเอาสลับกันไป นี่เก็บไป wave 1 wave 2 wave 2ก็เต่าฉีดก่อนนะผมไปเยี่ยงให้ ติดใบหนึ่งตัว แล้วก็มังกรบินมามังกรไฟไปเยี่ยงนะผม เนี่ยอย่างเงี้ยตีหมู่มาทุกอันมันสบายไว ไวจัดนะ โลกแห่งโปเกมอนเนี่ยท้องฟ้าสีแดง แต่เบาตาเหลือเกิน แน่จริงแจก ไอ้นี่มาเดเรโคซ่าเนี่ย เอาแล้วครับผมน่าจะมีถึง 1-7 หรือเปล่า อันนี้ก็ให้โปเกมอน up level แล้วนี่ขวดน้ำยานะคล้ายๆ Incoming เลย นี่ครับเอาให้หมดเอาสัก10ไปเลย หมดแล้ว พอก่อนนะผม อัพนี่ด้วย เพราะอันนี้เป็น4ดาวแล้วอัพได้นะ โอเคหมดเกลี้ยง กวาดล้างได้นะครับผม แค่นี้พอนะ แค่นี้แล้วก็ผ่านสบายแล้ว เอาแล้วครับผมด่าน7น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับผม ขอยิงแบบให้ฉ่ำ เนี่ยคดูนะโป๊ะอุ้ยก่อแตกดูคดูเปี้ยงหาย ไม่หายครับสาอัพเลเวลมา ไปเยี่ยงนะครับผม อุ้ย เอ้ยนึกว่าจะตายคอมโบเดิมเลยครับผม เก็บด้วยมังกรไฟนะ ดูดิมีอะไรให้เปิดไหมครับผมภาพสวยจัดเนี่ยโอ้โหจบด่านนี้ได้แค่30เพชร แจกอะไรไหมครับผม ไม่แจกครับผม นี่ได้อะไร10ได้เศษ ม้านะฮะ10ขออภัยนะครับในความเซิร์ฟเวอร์หมุนของมันนะฮะ เฮ้ย ครับมีอะไรเปิดนะผมระบบ เอาเศษออกมาใช้โอ้โห ตัวละครมีเยอะมากนะแต่ว่า ไอ้ม้านี่มันแปลงเป็นใครวะ <laughs> ไม่รู้มันจะแปลงเป็นใครนะแล้วก็ไม่มี อะไรให้เราเปิดด้วย ใส่ตัวที่4ไปครับผม ไหนลองดูดิ ม้าไฟเป็น skill ยังไงครับผม ลุย อ้าวตอนนี้เราไม่มีผู้ช่วยแล้วครับผมนี่เดียวๆเลย ผู้ช่วยอยู่ด้านหลังหมดแล้วไปเล่นเองแล้วครับผมอุ้ยม้าตีหมูเหมือนกัน แจ่มเลยม้าตีหมูด้วย ก็ประมาณนี้แล้วกัน gameplay นะภาพสวยๆแบบนี้ใครชอบโปเกมอนไม่ควรพลาดนะลิงก์ใต้คลิปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะขอให้เล่นเกมให้สนุกสวัสดีครับผม